สวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับหัวข้อข่าวคลิปนี้นะคะลุ้นหนักแจ้งผลคนมีสิทธิ์ 11 ถึง 12 เมษายนนี้นะคะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันนะคะ แต่ก่อนไปนะคะก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข่าวของทางช่องด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่ได้มีการลงทะเบียน www เราไม่ทิ้งกันนะคะ เพื่อเยียวยาในวิกฤตโควิดครั้งนี้นะคะ จะได้รับเงิน 5,000 บาทนะคะ ช่วยเหลือ 6 เดือนเลยนะคะ รวมทั้งหมดก็จะเป็นเงิน 30,000 บาทนะคะ วันนี้นะคะก็จะเริ่มแจ้งคนหมดสิทธิ์นะคะ ในวันที่ 11 ถึง 12 เมษายนนะคะ ข่าวด่วนล่าสุดนะคะสำหรับเงิน 5,000 บาทนะคะ จะชัดเจนแล้วนะคะในวันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ ก็ฟันธงชัดเจนแล้วนะคะสำหรับกลุ่มก้ำกึ่งหรือหมดสิทธิ์นะคะ กลุ่มก้ำกึ่งก็คือพวกที่ลงค้าขายนะคะ เป็นแม่ค้าค้าขายขายอาหารนะคะ เขาจะส่งให้เรานะคะกรอกข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เมื่อเช้าแม่บุ๋มทำคลิปไปแล้วนะคะ ว่าให้กรอกข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหนนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเว็บหน้าเว็บไซต์นะคะ จะมีให้กรอกใส่ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ปุ่มสีเขียวด้านล่างสุดเลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่สถานะรออยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ ก็ให้รอไปอีกนะคะ เพราะว่าต้องตามคิวนะคะ แล้วก็ต้องรอ SMS นะคะว่าเราจะ มีสิทธิ์หรือหมดสิทธิ์นะคะ ภายในวันนี้หรือพรุ่งนี้นะคะ 11-12 นี้นะคะ ส่วนกลุ่มก้ำกึ่งนะคะ ก็ต้องให้ข้อมูลเพิ่มนะคะ เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะคะ ก็จะมีขึ้นปุ่มสีเขียวนะคะ ให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็เข้าไปนะคะ แล้วก็ กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักนะคะ เบอร์โทรศัพท์วันเดือนปีเกิดนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็กรอกรายละเอียดตามที่แบบฟอร์มให้กรอกเลยนะคะ เขาก็จะมีการตรวจสอบข้อมูลนะคะ ให้ ชัวร์นะคะ ตรวจสอบให้ชัวร์แล้วก็ต้องเป็นข้อมูลจริงเท่านั้นนะคะ แล้วในวันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ 11-12 นี้จะไม่มีการโอนเงินเยียวยา 5,000 นะคะ แต่จะมีการคัดกรองเบื้องต้นทั้งหมดเลยนะคะ ใครที่ขึ้นสถานะรอตรวจสอบนะคะ ก็จะคัดกรองนะคะ ช่วยคนรายย่อย ให้ตรงจุดนะคะ เพราะว่าจะไม่มีการช่วยเหลือรายใหญ่นะคะ จะช่วยแค่รายย่อยเท่านั้นให้ได้รับเงินนะคะ สำหรับการโอนเงิน 5,000 บาทนี้นะคะ ก็ได้ทำการโอนเงินไปแล้ว 1.4 ล้านคนนะคะ ตอนนี้ก็เร่งทยอยตรวจสอบนะคะในการโอนเงินนะคะ เดี๋ยวจะมีการโอนเงินในงวดใหม่นะคะ 13 เมษายนเป็นต้นไปนะคะ ก็จะโอนเงินในทุกวันนะคะ ก่อน 10 โมงเช้านะคะ ใครที่ได้สถานะว่ามีสิทธิ์รับเงินเยียวยา 5,000 บาทรอโอนนะคะ ก็รอไปเลยนะคะ ในวันที่ 13 เมษายนนะคะ จะเริ่มโอนนะคะ จะได้ก่อน 10 โมงของทุกวันนะคะ สำหรับคลิปข่าวนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ